ลูกสาววาจาศักดิ์สิทธิ์จริงๆบอกว่าจะไปแสดงให้ทหารดูก็ได้ไปจริงๆแมนอีหลี จะไปอีหลีซีจังหวัดเลย ขนลุกมากอยู่กับบอสโจไม่ได้ก็ไม่รู้แมนครับบอสโจคือก็คือง่ายๆสบายที่สุดละ เล่าให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปโหลด รับรองว่าปังแน่นอน อย่าไปขัดเล่าความคิดของบอสโจเนี่ยมันไปไกลไปไกลคือหยังนี่ คนที่ขัดเล่าคือคนขี้ขลาด แล้วก็คนที่บ่เจริญไปหน้า คือข่อยนี่โอ้ยบ่แต่เราสั่งหยังข่อยไปหมด สั่งเอาเบนซ์มาหน่อยข่อยก็เอามาดิ โอ
นี่ละเอื้อยพ่อมัน
้ โอ้ ป้าป้าบ่ป้าโอ้
แม่นจ้ะ อยู่แล้วเนาะ มาอยู่จังไหนเนี่ย
สองหมื่นแล้ววันนี้
ได้ ป้าดได้เงินสองหมื่นแล้ว
หาหมื่นจ้า
ป้า ด
รับอีกแล้วห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วครับวันนี้
เจ็ดหมื่นแล้ว ป้าดมาถึงรับเป็นแสน
ให้ปลอดภัยทุกนายนะจ๊ะ
ครับปลาป๋อง
เสร็จภารกิจสาวหน่อยว่าสัญญาว่าสิไปเล่นให้เบิ่ง ลาพร้อมแล้ว
ไอ้บ่เคยเบิ่งหมอลำวงใด
ครับโอ้
มาอินตอนที่ว่าไอ้มาเขาแยกวงไปน่ะ
อืมเห็นลำเพลิน
เออแยกวงไปแล้วปุ๊บโจบ่มีหยังบ่มีหยัง
เออ
จากบ่มีแผ่นกระดานแผ่นเดียวเขาเฮ็ดได้อะ
เออ
คือไอ้บ่ขึ้นมาสาวน้อยกลับขึ้นมาฟูๆเด้แม่นไอ้นี่คือเรื่องจริงนี่แม่น
แม่นบ่ครับ อืม
นี่เคลียร์นี่ไอ้ก็พี่นางด้วยว่าเป็นยังทีมนอกไปจังซั่น
อืม
ทีมทุกสิ่งอย่างทีมนี่แต่สร้างว่าในมือสิว่าเขากำลังสิออกกันบ่มีหยังจักอย่าง
อืม
มันกลับมาดังในเพลงไอ้รถแบบเสียง
โอ้
ฟ้าทรงร่างประธานมานี่แล้วอุ้งอิงมาเนี่ย
อืมสมุยมาแหงแหงไปไง้
โอ ยเป็นไอ้บ่เคยให้น้ำตาลูกชายกูให้นะไปยังให้ย้อนหยังให้ด้วยความเป็นอยู่ของเด็กน้อยผู้นี้
อืม
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยยิงทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพอกันเหมือนเดิมคือเก่ากับพญายนิยม เจ วัน นะครับเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่วัดปากแซงพระเจ้าองค์ตื้อล่ะพี่น้องอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลเนาะกะอาญะอยู่ตัวละพี่น้องแห่งตกใจน้ำอยู่เพราะว่าคณะที่เล่นไปก่อนหน้านี้คนก็บ่หลายว่าซั่นบ่พอพันว่าซั่นหวยเมื่อคืนนี่ก็สี่ห้าพันได้อยู่พี่น้องคนเขาเบิ่งเนาะก็ถือว่าสุดยอดคือกันนะครับบัตรละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทก็ประมาณ หกเจ็ดแสนอยู่เพิ่นได้นะครับก็บ่ขาดทุนปีก่อนหน้านี้นี่ล้านแตกนะฮะมันท่วมกับวันเพ็ญบ่ปีนี้บ่ท่วมทางฝั่งซ้ายก็มาบ่ค่อยหลายปานใดคือแม่นบ่พี่น้องอีหลาไปฮอดไปถึงก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเนาะเอาเงินกีบมาให้พี่น้องผมละดีใจว่าซั่นว่าแม่นได้เจ็ดหมื่นบ้านเฮาซะเด้เงินกีบแม่หมื่นละเท่าใดพี่น้องหมื่นละสิบสี่บาทอันตีเป็นเงินบ้านเฮาเจ็ดแสนก็สิอยู่ประมาณเก้าสิบแปดบาทบ้านเฮาพี่น้องอีหลายิ้มมาว่าซั่นอีหลาบ่รู้เรื่องคิดว่าเจ้าของได้เงินหลายเพิ่นดีใจว่าซั่นป้าเพิ่นก็มาเด้พี่น้องเป็นเอื้อยของพ่อน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละพี่น้องพ่อแท้ๆของเรามาให้กำลังใจหลานสาวเนาะสิพาพี่น้องมาเบิ่งภาพนี้แล้วอีหลาก็ไปทำบุญไปปล่อยปลาแล้วอธิษฐานไว้จังซี่พี่น้องขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มีความสุขเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆไปนำกันกับอีหลาเด้อจ้าว่าซั่นเพิ่นยังคิดฮอดพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่เด้นะฮะในใจอีหลาบ่มีหยังพี่น้องมีแต่พ่อแม่ เอฟ ซี ทั้งนั้นสำหรับหัวใจเด็กน้อยผู้นี้มาเบิ่งภาพนี้พี่น้องคุณป้าเพิ่นแล่นกอดเลยเชิญครับ
เอาสิโอ
นี่ละเอื้อยพ่อมัน
้ โอ้ ป้าป้าบ่ป้า
แม่นจ้ะ
อยู่มาบ่นี่นะ
อยู่แล้วเนาะ มาอยู่จังไหน
ได้
สองหมื่นแล้ววันนี้
ป้าดได้เงินสองหมื่นแล้ว
หาหมื่นจ้า
ป้าด
รับอีกแล้วห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วครับวันนี้
เจ็ดหมื่นแล้ว ป้าดมาถึงรับเป็นแสน
สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้วันนี้อีหลาปล่อยปลาบึกนะ
ปลาบึกหนึ่งคู่
ต่อมาอีหลาก็เข้ามากราบหลวงปู่เนาะขอของดีกับหลวงปู่พี่น้องพู้นน่ะแล้วหลวงปู่ก็ถามว่าได้เลขตัวใดพะนะคันบ่บอกเดี๋ยวหลวงปู่สิบอกเจ็ดเก้าพี่น้องหลวงปู่บอกมาแล้วมาฟังเบิ่ง
อืม
กรรชัยออกมาพูดแล้วนะครับแล้วเราก็เว้าคำนี้ต่อจากนี้ไปเราก็สิไปอยู่วงสองได้พี่น้องไปคุ้มวงสองบัดนี้หลังสงกรานต์แล้วพุ่นละจึงสิได้พ้อกันพะนะเรื่องราวสิเป็นจังไดเราอยากฝากหยังกับศิลปินทีมงานอยู่ในองค์กรเนาะมาฟังเราเว้าพี่น้องเชิญครับ
ลูกสาววาจาศักดิ์สิทธิ์จริงๆบอกว่าจะไปแสดงให้ทหารดูก็ได้ไปจริงๆแมนอีหลี
อืม
จะไปอีหลีสีจังหวัดเลย
เนี่ย
ขนลุกมาก วันนี้ไปถ่ายรถแห่ไหมครับเบนซ์เบนซ์ไปครับแต่ผมไม่ไปครับผมต้องซักผ้าเก็บของเพราะว่า
ไปครับไปไป
เริ่มจากพรุ่งนี้นะครับงานยาวเลยจนถึงนู่น
สิ้นเดือน
หลังสงกรานต์ไปเลย
อืม
ไปเรื่อยๆครับไปบ้างพักมั่งไปบ้างพักมั่งนะครับผมคิดดีทำดีมีแต่ปังไปหน้าบอดก็ได้แล้วก็บ่เคยไปบุญไหว้กับผมมีแต่ให้ลูกน้องทำมาหากินลูกน้องก็เหมือนกันนะใครที่คิดดีทำดี ก็มีแต่ปังไปหน้านะครับบอแมนวาซีนู่นนี่นั่น ใครที่ตั้งใจทำงานใครที่ คิดดีทำดีต่อองค์กรไปในทิศทางเดียวกันก็มีแต่เจริญไปหนาพี่น้อง บอสโจรวยมีบอกคอยกับเบนสิบรวยเพราะว่า
เนี่ย
เราก็ทำตาม
ทำตามบอล
ไม่ใช่รวยก็มีอยู่มีกินอ่ะถ้าเราไปใน
เอิดว่าอยากเนาะ
อืมถ้าเราไปในทิศทางเดียวกัน อยู่กับบอสโจไม่ได้ก็ไม่รู้แม่ครับบอสโจคือก็คือง่ายๆสบายที่สุดละ เล่าให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปโหลด รับรองว่าปังแน่นอน อย่าไปขัดเราความคิดของบอสโจเนี่ยมันไปไกลไปไกลคือยังนี่ คนที่ขัดเราคือคนขี้ขลาดคนที่ไม่ทำตามเราเนี่ยคือคนขี้ขลาด แล้วก็คนที่บ่เจริญไปไหน คือข่อยนี่ว่าบ่แต่เราสั่งหยังข่อยไปหมด สั่งเอาเบนซ์มาหน่อยข่อยก็เอามาดิ <laughs> ทั้งบอสทั้งโจสั่งโทรหาตอนสี่ห้าทุ่มข่อยรับเราเอาเบนซ์มาหน่อยฝากเนี่ยเด้อละสาวน้อยละเพิ่นโชว์บอสิเป็นสาวน้อยเพชรแพงเนาะสาวน้อยเพชรแพงก็มีหลายอิงเนาะ เพื่อนก็สุดยอดแล้วลำเพื่อนโทษนี่ก็คือยัง
ไหม
ใหม่ๆอยู่ลุมๆดอนๆอีกหน่อยไม่ว่าจะทำอะไรก็คือ ของบอสโจเท่านั้นแหละครับพี่น้องบ่ต้องคิดว่าอุ้ยวงหนึ่งเหรออุ้ยวงสองเหรอบ่ต้องอย่าคิดแนวนั้นครับให้คิดว่า สนับสนุนองค์กรสาวน้อยให้ดัง <coughs> ให้ปังไปนำกัน อย่าไปคิดว่าโอ้ยวงหนึ่งไม่ดังเท่าวงสองหรอกวงสองไม่ดังเท่าวงหรอก ให้มันไป นำกันลองลองอองลอง
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับมหัศจรรย์มากๆเลยวาจาสิทธิ์ของอีหล่าคำไหนคำนั้นลั่นอะไรก็เกิดเป็นจริงคำพูดเหมือนรู้ล่วงหน้าน้ำเสียงมาดมั่นมื้อนั้นอีหล่าคุยกับพี่ทหารเนาะพี่น้องเมื่อเหตุการณ์สงบศึกเสร็จภารกิจจะนำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแสดงให้พี่ทหารชมเพื่อเป็นกำลังใจมื้อนี้ก็เกิดขึ้นจริงตามคำอีหล่าเว้ามาฟังบางช่วงบางตอนที่เพิ่นเว้ากับพี่ทหารเนาะเชิญครับ
ขอให้ปลอดภัยทุกนายนะจ๊ะ
ครับปะป๋อง
เสร็จภารกิจสาวหน่อยว่าสัญญาว่าสิไปเล่นให้เบิ่ง ลาพร้อมแล้ว พร้อมไปเล่นหมอลำให้พี่ทหารเบิ่งแล้ว
ดีๆลูกเป็นร้องลูกดีๆ โอเคกำลังใจพี่ๆทหารทุกนายนะคร
ทำงานมาแน่
ครับ
ับ
ขอบคุณครับ
บอสโจก็ได้โพสต์กลางดึกเลยพี่น้องสี่งานสี่จังหวัดชายแดนอีสานใต้ก็ว่าได้พี่น้องชมฟรีนะฮะงานนี้ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกนะครับกองทัพภาคที่สองนี่ล่ะผนึกพลังเนาะจัดงานคอนเสิร์ตแผ่นดินหนึ่งหัวใจเพื่อทหารไทยเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กำลังพลผู้เสียสละกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยเนาะเป็นการแสดงพลังความรักและก็ความห่วงใยสนับสนุนจากภาคประชาชนภาคเอกชนทุกภาคส่วนของสังคมเนาะเชิดชูศักดิ์ศรีความเสียสละของทหารกล้าแห่งกองทัพภาคที่สองโดยคอนเสิร์ตนี้ชมฟรีตลอดงานนะฮะงานแรกกะวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่แหละพี่น้องแสดงอยู่สนามกีฬาเทศบาลตลาดนิคมปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับงานสองกับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกเก้า แสดงที่อบต.ตาเมียงตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์พี่น้องวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกเก้า แสดงที่โรงเรียนภูมิซารอนวิทยาตำบลหนองหญ้าลาดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แสดงที่ลานที่ว่าการอำเภอน้ำยืนนะฮะตำบลน้ำยืนอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดไปให้กำลังอกกำลังใจกันงานนี้ชมฟรีแล้วพี่น้องเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พี่ทหารนะฮะสี่ชายแดนอีสานใต้พี่น้องท้ายคลิปนี้กสิพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อฮักผู้นี้เว้าถึงอีหล่าเว้าถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจังใดเราเว้าออกมาได้สะใจขนาดพี่น้องจริงจังจริงใจยอมรับเราเลยพี่น้องแล้วก็เสียมลาพระจากพี่น้องในคลิปนี้เนาะคลิปหน้าจังพอกันใหม่สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีแม่งสู้ผู้สู้คนพี่น้องสวัสดีครับ
บอกเลยไอ้บ่เคยเบิ่งหมอลำวงใด
โอ้เบิ่งสาวหน่อย
ไอ้มาเบิ่งตอนที่ว่าบักปีเป็นไผว่ามาถ่ายกล่องมันยางไปกับบ่แหลม
เออ
พ่อแม่นี่ผู้เดียวบ่เป็นไผบ่
คือขี่ม้าแท้วะที
เออว่าสาวหน่อยมันบ่เคยมีได้ซื้อได้พวก
หมอลำตะกี้บ่ฮู้จักแม่นบ่บ่เคยฮู้จัก
แม่บ่จักบ่จักบ่จักระบาดเขาบ่จักส่วนมากอะคือยังก่อยรัตนศิลป์เนาะบ่ลำผู้สอบแกเออระเบียบที่เขาทำแล้วถือกล่องนี่ไปเบิ่งบ่มองไฟไฟแหลมไฟแหลมพา
ระเบียบ อืม แรกๆเล่นมาครับ
อันนี้เปิดเขาไปเบิ่งส่องสาวหน่อยเป็นยังไงวะ
อืมอ๋อ
ที่ตามคิดมาตลอดมาแม่นไฟแหลมเอาเอาพงสุรของเฟนของเขาเออ
ของเขา เออได้
เบิ่งมาเรื่อยๆจากนั้นกลายว่าเอา หมอลำดีว่า
เออ
มันก็บ่ได้อินไปเลย
เออครับ
มาอินตอนที่ว่าไอ้มาเขาแยกวงไปน่ะ
อืมเห็นละเพิ่น
เออแยกวงไปแล้วปุ๊บโจบ่มีหยังบ่มีหยัง
เออ
เออกูนี่มันมันมีสักอย่างคือถ่ายวะ
เออ
เขาก็ไปหมดเลยมันก็ไปเสี่ยวกันเนาะ
เสียนุ่นเป็นบ่
อ่า
เออ
ไอ้ประทับใจสุดคือตอนที่ว่า จากผมมีแผ่นกระดานแผ่นเดียวเขาเห็นได้อะ
เออ
คือไอ้บ่ขึ้นมาสาวหน่อยกลับขึ้นมาฟูๆนี่
แม่นบ่ครับ
แม่นไอ้นี่คือเรื่องจริงนี่เป็น
อืม
นี่เคลียร์นี่ไอ้ก็พี่นางด้วยว่าเป็นยังทีมนอกไปเองเถอะ
อืม
ทีมทุกสิ่งอย่างทีมที่กระทั่งว่าในมือสิว่าเขากำลังที่ออกกันมันมีหยังสักอย่าง
อืม
ยังโชคดีที่ว่ามันกลับมาดังในเพลงไอ้โรเบิร์ตเสียน
โอ้แฟนคลับตัวโตแท้
โอ้ยบางไอ้บางได้ไอ้ถึงบอกว่า สำหรับรถรถคันหนึ่งที่ให้เพชรซาลาเนี่ยมันบ่หลายเลยสำหรับมันเว้าถือนี่คือความจริงใจสองคือเป็นคนจริงตัวเป็นคนที่ว่าเว้าเลยต้องให้
อืม
ถามว่ามีนี่ราคาเท่าไหร่เพราะเห็นเขามีชื่อเสียงมาเหมือน
ครับ อืม
ฟ้าทรงร่างประธานมาเดี๋ยวอุ้งอิงมาเนี่ย
อืมส่วนอุ๋งมาแหงแข่งไปไง
อ่ะ โอ้ยเป็นไอ้บ่เคยให้น้ำตาลูกชายกูให้นะไปยังให้เดี๋ยวนึงให้ด้วยความเป็นอยู่ของเด็กหน่อยผู้นี้
อืม
ถามว่าไอ้เกิดมาไอ้ก็บ่เคยทุกข์ยากปานนี้
อืม
บ่ต้องแอคทีฟแต่ของเธอถามว่าทุกข์ในการเฮ็ดงานเออเมื่อยในการเฮ็ดงานไปต่างประเทศเออไอ้ยอมรับว่าเมื่อย
ครับ
แต่คนคนหนึ่งเด็กหน่อยผู้หนึ่งอ่ะ
อืม
แม่งวิ่งอย่างเซยน่ะ
อืม
หนูจะได้ตุ๊กตาที่ว่าขอตุ๊กตาที่นั่นนี่ตะกี้
อืม
กูมีเงินกูจะแลนไปส่งลูกกูเด้ไอ้ตอนทำงานอยู่ระยองนะ
อืม
แลนไปส่งเด้คือเด็กหน่อยคนมันไม่เคยมีนะเข้าใจว่าเป็นมันจะได้นะนั่นคือเรื่องจริงนะแล้วบอกว่าเด็กหน่อยพวกนี้มันใส่ซื่อดีว่ะ
ครับ อืม
อยากได้คืออยากได้
แม่นบ่ครับ
แม่น
ขนลุกเลย
หัวฝันนี่น้ำตาลงใส่ให้แบบ
อืม
โดนบอกแบบว่าไอ้เป็นบ่เคยให้น้ำก็ได้ให้ทั้งๆที่บ่เป็นลูกเขาเป็นหลานเขาเป็นพี่น้องบ่เคยเอาเป็นยังเป็นยังไงคือหัก
ครับ แม่นบ่ครับ เออบ่รู้จักพร้อม อืม
เขาจะว่าเป็นบาทได้เป็นที่ผ่าตัดไอ้นั่นเส้นเลือดหัวใจตีบที่ใส่บอลลูน
ครับผม อ๋อ
ที่เคยทำงานมีเงินเดือนมีเงินเดือนสองหมื่นสามหมื่นแล้วสุดท้ายเราวันหนึ่งเราต้องออกจากงานเพราะว่า
ครับ
เราไม่มีอะไรมันเครียด
อืม
ไอ้แล้วมาเปิดคลิปผู้หญิงย้อนหลังเบิ่งพวกเป็นว่าจากเด็กคนหนึ่ง
ครับ อืม
จากเด็กหน่อยคนหนึ่งแค่เด็กเขามีชื่อเสียงมีอยู่มีกินขึ้นมาจากยังตัวเป็นหัว
ครับ
จากตัวตนและความดีของแกของอิงอ่ะถามว่าอุ้งอิงร้องดีไหมไม่ร้องดี
อืม เออ มีคนดีกว่านี้ก็มีหลาย
แต่ ถูกต้องเสียงดีกว่านี้สวยกว่านี้แต่ร้องออกมาปุ๊บทำไปทำให้คนร้องไห้รู้สึกมันมีคล้ายๆว่า
อืม มันอิมีพลังกันบ่ครับ
มันมีสักอย่างมันเอาเอาเอาฟังเพลงปุ๊บ
บอกบ่ถูก อืม
มันจะมองเห็นภาพจำเลยเป็นเข้าใจปะ
อืม ครับ
เปิดเพลงมาปุ๊บมันจะมองเห็นภาพจำเลยจากเด็กที่นอนฟอกง่วน
อืม
มันฝังในหัวเลยมันให้เราตื่นตันน่ะ
อืม
ยิ่งไม่เห็นคุณมือโอ้โหเขาเลยหาแม่งเท่าไหร่
ครับ
และความเป็นอยู่เขาเขาสามารถกินรู้อยู่แพงได้สบายแต่เขาไม่เลือกจะทำนี่แหละคือจุดเด่นของเขา
อืม อืม
ไอ้นี่คุณหนึ่งไอ้ไม่ซื้อไม่เสียงไอ้นี่ต้องหลงตัวเองบ้างแต่ว่าคุณต้องกลางคืออะไรเป็นเนาะสำหรับคนที่มีเสียงนี่เป็นนี่นี่คือเรื่องจริง
ครับ มันต้องมัน ครับผม
นี่คือเรื่องจริง
ครับ
ไม่
มันคือเริ่มมีมันขึ้นแหน่มันเปลี่ยนหมดนะคน
นี่ก็ว่าไผ่เอาขนาดอบตผู้ใหญ่บ้านนบ้านเขาจากให้ดีๆกันนี่
ครับผม แม่นอยู่
ยังกลางว่าทันทีเลยเขามีอำนาจเนี่ย
อืม
ไหนไหนเขามีชื่อเสียงแบบนี้เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์แบบห่วย
อืม
กูไม่จำเป็นต้องมายังรอหรอกกูไม่จำเป็นต้องมานั่งขายตั๋วขายบัตรหรอก
อืม
กูนั่งเข้าตู้คุณ
อืม
ตากแอร์เย็นถึงเวลาถึงเวลาแล้วลงไปปุ๊บแต่นี่ไม่ใช่
อืม
นี่
น้องเป็นจั่งใดคือเป็นคือเก่า
ถูกต้องไอ้เลยบอกเป็นนี่แหละที่บอกว่าหักไปยังไง
ครับผม
ที่เรื่องกันที่ว่ายึดพื้นที่ยังอันก็ไอ้นอกฟอบนนั้นแห้งขึ้นเอาเขาจะมาบางทีจะนั้นจะมาปาดคอลูกหัว
อืม อืม
ถ้าพี่อยู่ได้พี่จะไปเผาเลย
แม่นบ่ครับ
ทั้งๆที่มันไม่ลูกเจ้าของอ่ะมันคิดไปเองเลยมัน
โอ
มัน้เกินคำว่าครอบครัวสำหรับผู้หญิงสลายนะ
อืม
พี่ไม่เคยถูกหวยพี่ก็ถูก
อืม
ไทยด้วยลาวด้วยเลย